กราบสบายดีพี่น้อง สบายดียามใกล้สิเที่ยงแล้วพี่น้อง พบพ้อกับช่องบ่าวภูไทคือเก่าพี่น้อง ลูกชายกับหัว ยิ้ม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  สบายดีป้าลุง
พี่น้อง
สบายดีป้าลุง กินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย แต่ว่าทันเที่ยง หิว หิวแฮงพี่น้อง
มาแต่หาเห็ดหิวแฮง
มาแต่เห็ดเผิ้งพี่น้อง ได้บักหลายหนึ่งพี่น้อง นี่พี่น้อง บ่าวภูไทไปหาคนเดียวพี่น้อง หมานอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
ซีมให้เบิ่งเนาะ
หาเป็นอยู่ได้ เห็นว่ากะ
แม่ภาษาหาเห็ดเตะเหรอทะโกะ
อ๋อ คือมันสิง่ายนะพี่น้อง กินข้าวนำกันพี่น้อง
แซ่บแซ่บ อาบน้ำบ่ ยังพักพอละ
เขากำลังออกพี่น้องเอ้ย ไฮ่นี่ก็ออกจนจะหมดแล้วพี่น้อง ฝนก็ตกขนาด ตกซุมื้อซุมื้อพี่น้อง ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วพี่น้อง อาทิตย์กว่าๆเลย ยังพอก็เปิดเพลงพี่น้องเอ้ย ม่วนคักอีหลี หลังจากที่เอามาถมพี่น้อง มันก็บ่ฮั่วปานใดพี่น้องเอ้ย ถมใส่มันนะ ฝนตกคืนนี่ก็บ่ฮั่วซ้ำ ยังไคแด่เนาะพี่น้อง เนี่ยตกคู่มื้อคู่มื้อพี่น้อง บ่ทนความฮั่วแล้วมันตกซุมื้อก็ดอก ฝนก็ จนดินเฮาก็ยุบหมดเลย แน่นคักปานหยังบาด
นี่เห็ดผึ้ง
โอ้ย เกือบคักเลย
มา มา มา
มา มา
มา มา มา
เอามาอีกหม้อ นี่หม้อ
เอาบ่วงให้
ยังบ่กินบ่ เอากินมาแล้ว
กินแล้ว
สวัสดีพี่น้อง กินแกงเห็ดพี่น้องเอ้ย มาแต่เห็ดปวก
นี่แน่ บ่ได้กินซ้ำ
เห็ดเผิ้งเฒ่าพี่น้อง
เผิ้งเฒ่าคือคนหาพี่น้องเอ้ย คนหากะเฒ่า เห็ดกะเฒ่า
เห็ดก็เลยเฒ่าพี่น้อง หมดแล้ว ฝนตกแล้ว
ยันบ้ากันคนหาเฒ่าเลย เห็ดกะเฒ่า จะเอา
ฝนตกบ่ได้กินปลาแล้วพี่น้องเอ้ย
หญ้ายังไง หญ้าหวาน
ปลาบ่มีใช่ไหม
หญ้าบ่
บ้านโคกบ่มีปลา
มันมีหวยเนาะ
กินแต่เห็ดแล้วนะ
มีแต่เห็ดกินพี่น้อง เห็ดก็แล้วมันมีก็เห็ดอึดรอ
นั่นละคือเห็ดต้นไม้บ้านโคก
มันก็ดีจ้ะ
ไอ้กูรู้จัก
ก็ดีตัวเนาะบ่ได้ซื้อกิน ก็ยังดีอยู่บ่ได้ซื้อกิน
มึงเขานะ มึงเขานะ
ฉีดกัน
รับกิน วู้
ไป
งั้นเลยรับกิน
ไม่ใช่กล่องมันสุก
ไอ้สกอมสุกเลยไอ้ใช่เลยนะ ไอ้ชื่อ
ป้าครับบุญ
เลอะเอาเลอะ
มันจะมาหายป่ะ
ไม่สิหายยังไปหาปลาบุญ
ไปครับบอกบุญอยู่เพื่อนนี้
ย้อนละ
โอ้
ไม่ขอเลือก
อืม ไปแล้ว
พี่ของก่อน
เห็นน้องเคนนะ
เพิ่งเงิน
น้องเคียน เฮ็ดกันย่างกันพี่น้องอะ โอ้โห
น่าสีดอกน้อย เฮ้ยเอาเกียนดอกนี่ ชิมเบิ่งใจอยากกินนะ แซ่บได้ถึงแข็งเคยชิมงู บุกจักเฮ็ดกินจากถิ่นน้ำปลา
บ่เบื่อป่ะ
ซักไหม ซักแงกๆลงเลย เดี๋ยวเราเบื่อกินแล้วก็ซักแงกๆลงเลย
ที่มันหวานเนาะ แซ่บเนาะ
นี่แหละเฮ็ดดอกเฮ็ดคือเฮ็ดหวาน
บ่
หวาน
หวาน
หวานนั้นจากถิง
แดดนะ ยิงแล้วเจอเมื่อวานก็
แดดแล้ว แดดแล้วนะมา ตกมัน10 มื้อแล้วเนี่ย ฮอดเนาะ
แม่น
ตกมือมือเนาะ
กินแล้วเขาจะเมื่อบ้านพี่น้องเอ้ย มาหาปลาน้ำเขาปลาตอนปลาลีเขามี
อย่าเฮา ถ้าไปสิไปให้เพิ่ม
ไปคนเดียวพี่น้อง ล่างเปื้อน ไว้น้ำโศกไปเนาะ
เปื้อนฝนตก
ยันปลาล่มใช่นะ ล่างเปื้อนนี่น้องฝนก็ตก จำสิไปได้หรือไม่ได้ หมู่เขาล็อกดาวน์หรือเปล่า ช่วงนี้กับโควิดหลาย ระบาดอยู่ ยาบ้านเฮาก็มีพี่น้อง ใบกันใบอิหยัง บ้าน ใกล้เล่นเคียงก็มีพี่น้อง ใกล้ๆกันนี่แหละ
บ้านใหม่นี่แหละ
บ้านใหม่ก็มีพี่น้อง บ้านโชคว่าบ้านใหม่
มันก็บ้านเดียวกันที่เก่า เขาจะเอามาขึ้นน้ำมันใหม่ อืม ไม่ได้พาให้หรอก
แล้วตัวนี้อื้ออย่างเดียวได้ไหม ของแซ่บอย่างเดียวได้อื้ออื้อ ไปกันว่า คือที่รถชอบปัวมากกันว่า
คือสปองเนี่ยไงฝนตก
หึ
เมื่อจะมือพูดแล้วมือฝนตกอยู่
มันก็มามื้อนี้บ่นะ
มือกินไก่กันอ่ะ
อืม
มือกินไก่ มือกินชิ้นแปะ มือกิน14 ค่ำ13 ค่ำเลย
มือมันตกแล้วบ่ขี่รถคันนั้นมันใหญ่
ไงล่ม
บ่กล้าขี่
อืม
รถเอ่ยเมื่อ มันใช้เป็นยันลม
งานเขาด้วยป้ารถได้ปะ
ยังไง
ป้ารถได้งานเขาอ่ะ
คือเก่าแล้วบ่ปลาเขาก็เอาคือเก่าคันไปคือเก่าแล้ว เขาจะไปแล้ว
กินแกงเฮ็ดในเบิดข่าวลาย แต่กินแกงทำไมบ่ได้เบิดข่าวเลย
อาหารบ่ค่อยกิน
เพราะกินแต่แกงทำไมอีดอก
กินแกงเห็ดมันจางเนาะ มันเป็นไรบ่ แซ่บอยู่เจ้าแซ่บอันใด แซ่บมันคือเปลืองเขาอ่ะ
แซ่บ
คือแกงหน่อไม้คือบ่เห็นเปลืองเขาปานใด
กินแกงทำไมครับกินแกงทำไม
กินแกงฮ้อยได้บัด
ดูแต่ห้อย
กินหนัง
กินแต่เขา นางมันบ่ได้จักเทื่อก็เอาเขาใส่นี่แหละ เจ๊อะไรบ่
บ่พอละ กิน
ให้ไปจักวักๆ
หายแล้ว
อืม
เฮ็ดนี่คือบ่มีใครกิน เนี่ย
มันดอกไง
เรียกว่าผ้าจริงนะ
ข่อยผ้าบ่ฮอดผ้าบ่สุด
โอ้ยกินยากเลยพี่น้อง
จัก ดึงแรกแล้วคนละส่วน เด้
กินมันค่อยบ่กิน
มาขอสิ
อยากกิน
ล้าง เย็นได้ไหมฮะโอ้ยลมพัดมา
ฝนตกเนาะฝนตกมันมือมันคืนพี่น้อง
หึ ไม่แค้นผานี่
นี่บอกให้ไปตากเนาะค่อยบอกให้ออกจากขึ้นเนาะพี่น้อง ไม่บอกนะ
จุ่มจะต้องมัน
อายแล้ว อายใช้การ์ตูนเนาะ อายจะกล้องนะ ไปแล้วพี่น้อง คลิปนี้จบลงเพียงแค่นี้ ถ้าใจก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้อง ไปแล้ว สบายดี
7 ที่นะ